โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมซีบ้านอีกแล้ว ก็ในคลิปนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Color or Die นะครับก็ สำเนียงโคตรได้นึกว่าชาวต่างประเทศ map นี้เป็น map เกี่ยวกับว่า ยังไงให้เราไขปริศนาเดินหนีไปแล้วก็ หนีออกจากที่นี่อะไรอย่างนี้จาก entity ตัวนี้นะครับนะซึ่งมันชื่อว่าอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันจะเชิงแบบให้เราไขปริศนาอะไรแบบเดินตามหากุญแจนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายไปแล้วกันซึ่งผมเองก็ไม่รู้อะไรมากเพราะไม่เคยเล่นนะครับใช่รู้แค่เรื่องคร่าวๆแค่นั้นแหละอย่าถามผมเยอะเลย เนี่ยเราเปิดประตูนั้นมาคือเราต้องกดที่หน้าจอเพื่อเนี่ยกดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราเพื่อจะได้เปิดทางออกมาพอเราเปิดทางออกมาเราจะเห็นสีแดงวางตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะสามารถ เนี่ย เวลาเราแอบ entity เราสามารถแอบตรงสีแดงได้นะปืนเนียน
Wow.
แต่ทีเนี้ยคือเราสิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ก็คือ ทางที่เป็นสีแดงครับอันนี้ใช่แล้วเราต้องเก็บตรงนี้เราต้องเก็บไอ เขาเรียกว่าอะไรไอที่ทาสีอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะนั่นแหละให้เราเก็บจนครบ13อยู่ข้างบนเลยครับแต่ระหว่างนี้เราก็ต้องหลบ entity ด้วยนะพยายามอย่าตายจริงๆตายก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เริ่มเล่นใหม่นะครับไง คือหลงทางตอนนี้ คือตอนนี้นะ กูหลงทาง ใช่ผมหลงทางอ๋อนี่เจอนี่อีกแล้ว เก็บมาก่อน อ๋อนี่เจอนี่แล้วโอเคเก็บมาไว้3อันแล้วครับผมเหลืออีก10อันเอ้ยเจอแล้วนี่ โอเค เจอสีแดงแล้วปึ๊บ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 โอเคเราก็ปลดล็อกเข้าไปได้นะครับแล้วเราก็ได้อันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออะไรวะไขควงมะ น่าจะไขควงแต่เรา เลยเก็บสีเราเก็บสีไม่ได้ อ๋อนี่ใช้พลิกล็อกเปิดตรงนี้ได้โอเคสวย เปิด อ๋อนี่เจอละ เข้ามาแล้วไงต่อ โหมีไม่ให้ปลากลัวอีกนะ ปลากลัวกูโคตรกากมันมีปลากลัวให้กูเล่นอีกมาแต่ไม่เป็นไร ผมก็ยัง ไปเลย เฮ้ยโอ้โหเกือบตกเราได้สีอะไรมาครับได้สีส้มครับนี่ orange orange เนี่ย ไง สำเนียงชาวต่างชาติครับวันนี้ไม่มีผิดแน่นอน เราไปหาตรงประตูสีส้มต่อเลย ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ หรือเปล่าวะ กูจำผิดไปเนี่ย ไอทีนี้กูก็เสือกหาประตูส้มไม่เจออีกไงไอทีตอนไม่มีอ่ะ เจอเอาเนี่ยทีนี้หาไม่เจอโอ้ยตายแล้ว เจอแต่ชมพูน้ำเงินอะไรไม่รู้เนี่ยเดินหลงทางเนี่ย จำทางไม่ได้เดี๋ยวเจอสักทีโถเอ้ย ปึ๊บเปิดเรียบร้อยได้สีอะไรมาสีเหลืองครับอ๋อสีเหลืองผมไม่เคยเจอเลยนะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยทีเนี้ยไม่เคยเจอสีเหลืองมาก่อนเลย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงขาวดำที่ผมบอกอะตรงเนี้ย ถ้าใครไม่มีสีสามารถมาตรงนี้ได้ แล้วอันนี้ก็นี่ไงเจอแล้วโอเคอยู่ข้างบนนี้อันหนึ่ง ห้าละไม่ยากไม่ยากนะง่ายนะ หาเจอง่ายๆเลยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือว่าผมว่าผมเก่งเกินไปมากกว่านะ ใช่ผมว่าผมเก่งเกินไป นะนี่ครับเจออันนี้อีกแล้ว พู่กันหรือเปล่ามันใช่พู่กันไม่ใช่ดิมันรูปร่างไม่เหมือนเราจะ6อันแล้วครับ ขาดอีกเท่าไหร่วะไอ้ขาดอีก5ใช่ปะ5เอ้ยขาดอีก7ดิโห แฮชแท็กซีบ้าตกคณิตนะครับอันนี้ โอเคหาต่อ อันนี้เจออีกแล้ว7อันแล้วทุกคนอันนี้ขาด6อันนะครับ ประตูสีเหลืองหาไม่เจอสักทีนะ ดูอยู่ข้างในนี้วะ ข้างในนี้เคยมาแล้วหรือเปล่าใช่เคยมาแล้ว อ๋อนี่ไงเจอแล้ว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 เออ โอ้ยกว่ากูจะเจอเนาะ แม่ หาซะนานมีประตูให้เข้าครับประตูอะไรเอ่ย ชี้ทางขอให้ผมขึ้นไปเนาะเดินตรงๆไป โอ้เดินหาอย่างนานน่ะแม่กว่าจะเจอขึ้นมาแล้วไงต่อ ขึ้นมา อ๋อ ขึ้นมาทำไมครับแสดงว่าเราไต่ขึ้นไปดิผมว่าใช่ ไต่ขึ้นไปข้างสุกข้างบนครับ เรื่องการไต่ไม่ขนาดมือผมหรอกผมเนี่ยสไปเดอร์แมน ผมคือปีเตอร์ครับ เรื่องการปีนป่ายเนี่ยไว้ใจผมได้ เรื่องโอ้ยแป๊บนึง เย่ไป แล้วไงต่อ
2,000 years later.
มันจะมีสีนี่ป่าวะ สีอะไรฮะสีเขียวแฮ่ไม่ใช่สีเขียวครับ นะเล่นมุกเองเองแล้วกูก็ตกกูสาเจอทางกูตกเลย โอเคผมผ่านละ โอ้กว่ากูจะผ่านต้องตึงๆไงถ้าผมไม่ตึงเนี่ยไม่ผ่านนะครับโอเคออกประตูเลย เอา ออกมาเจอคนยืนต้อนรับด้วย เออว่ะแต่เหมือนที่เราถามเลยมันมีสีนี่จริงด้วย สีเหียว เอ้ย สีเขียวครับ มีสีเขียวจริงด้วย แหมดีนะมันไม่เปลี่ยนว่าสีเหียวอ่ะ ถ้าเป็นสีเหียวนี่เสียวแน่นอนครับ อ๋อเนี่ยเจอละ โอเค ไปเจอ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ puzzle อะไรไม่รู้ puzzle อะไรไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้เรามาเก็บอันนี้ก่อน เนี่ยสีฟ้าผมจำสีฟ้าได้ แต่จำประตูไม่ได้ แต่เดินกลับไปอ่ะผมพอรู้อยู่ พอจำได้ลางๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเดินกลับไปน่าจะเจอครับ เนี่ย เจอแล้ว ตรงนี้ แล้วเราต้องปากลัวกลับไปใหม่ เราต้องปากลัวไปใหม่ เอ้า
A few moments later.
โอเค นี่ครับประตูสีฟ้าของเราอยู่นี่ โอ้ ปึ๊บไป แล้วได้อะไรมาเนี่ย สามเหลี่ยม เราได้สามเหลี่ยมมานะครับ เราต้องไปเปิดตรงนั้น ต้องผมเหมือนเดิม ผมก็จำที่ไม่ได้หรอก มันอยู่ไหน แต่คือตอนผมไม่มีเนี่ย ผมหาเจอบ่อยนะ เดินเจอบ่อยอยู่ แต่ทีเนี้ย พอผมมีของอ่ะ มันจะเจอไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอมีของก็หาไม่เจอทุกทีเลย ไม่เข้าใจ อุ้ย จูผี จูผี เอ้ย ที่ผมเจอทางแล้วทำไมผมไม่เดินเข้าไปวะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ กลับไปก่อน นี่ครับ สามเหลี่ยม เอ้า อ๋อ นึกว่าต้องให้ใส่ไอ้นี่ เอ้ย คือนึกว่าต้องใส่ให้ครบเว้ย ที่ไหนได้คือมันใส่อันเดียว เป็นสามเหลี่ยมข้างบนนี่หว่า เพิ่งเห็น โอเค เราได้สีน้ำเงินมาแล้ว เปิดตรงไหนวะ เดินมาแถวนี้ผมว่ามีอยู่ ผมจำได้ แถวเนี้ย มันอยู่แถวนี้แหละ มันใกล้กัน และสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย แน่นอน ผม เป็นคำขอเบสิกสำหรับผมเลยครับ ก็คือว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบหรือสนุกยังไง แล้วอยากให้ผมเล่นอะไรบ้างอะไรยังไง บอกผมได้นะครับผม เม้นคำติชมได้ตามสบายครับผม ขอแค่อย่าแรงกัน ขอแค่อย่าด่ากันแรงแค่นั้นก็พอครับ โอเค ทีนี้เปิดมาเราได้อะไรได้เรื่อย โอเค ไอ้ตรงที่มันมีแบบไม้อะผมเห็นอยู่หลายที่อยู่ แต่อันนี้ก็เหมือนเดิมกูจะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เจอสักทีปะโถ ปึ๊บ ได้ไม้มา แล้วเราก็เข้าประตูไปเจออะไร อ๋อ เป็นแบบกระโดดไป ปึ๊บ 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 โอ้ กระโดดไม่ยาก โอเค ได้สีม่วงมาด้วย โอเคครับผม ได้ไม้กับสีม่วงมาเนาะ นี่ไงใช่ไหมโอเคใช่ด้วย โอเคสวย ปึ๊บ มีบันไดให้ปีนอีกแล้ว ปีนบันไดนี่ปีนยากเหลือเกิน เราต้องปีนข้างๆนะจะปีนตรงๆไม่ได้นะครับ งงเหมือนกัน อันนี้โอเคมีอันนี้เก็บ ไข่2อันเองใกล้เสร็จแล้ววน ใส่นี้2อันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอาไม้มาวางตามสูตร โอเค เหลือสุดท้ายอ่ะเอาได้ค้อนมาค้อนไปทำอะไรได้เอ่ยอ๋อทุบพวกกระจกใช่ไหมจำได้ละ มันจะมีห้องที่เป็นห้องพวกกระจกอยู่มันจะมีกระจกแล้วปิดเอาไว้อ่ะ เช่นห้องนี้อ่ะดิเนี่ยใช่ป่ะห้องลับอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงห้องนี้โอ้ ได้สีชมพูมาครับ นี่ไงเจ๊ โอเคได้กุญแจมาครับกุญแจไปเปิดห้องอะไรอ่ะ โอเคมาแล้วละ นี่ไงเห็นไหมมันจะมีประตูล็อกที่มันล็อกอยู่เราสามารถใช้กุญแจเปิดเอาได้ ปึ๊บ ได้อันนี้มาเอา แค่นี้เหรอแล้วไงต่ออันนี้เนี่ย เอ้ามาอยู่นี่อีกเหรอ อ๋ออยู่นี่เหรออ๋อแล้วแสดงว่าเราไม่ต้องตามหาอะไรใหม่แล้วแล้วห้องที่มันล็อกอยู่คืออะไรอ่ะ ห้องนี้มันเป็นกระจกอยู่อ่ะ โอเคผมไม่สนแล้วเอาเป็นว่าเราหาทางผ่านละ ตอนนี้ ปึ๊บ แล้วไงต่อ โอ้นี่คือฉากผ่านใช่ไหมเนี่ย เดินไปข้างหน้าครับทุกคนปึ๊บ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  ซูมจอใกล้ๆเลยกัน บุคคลรอบุคคลที่หนึ่ง ฮะ ไงต่อ ฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Roblox Map Color or Die นะครับผมชอบกันหรือไม่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วย นะครับผมนะครับก็ ผมพยายามจะพัฒนาคลิปต่อไปให้ทุกคนที่ดูกันนะครับนะ ซึ่งสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไรต่อไปหรือว่าคลิปนี้เป็นอะไรยังไงสามารถตามสบายเลยคอมเมนต์ได้ตามชอบเลยแค่ขออย่าด่ากันแรงก็พอนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม โอ้ สรุปคือฉากจบไม่มีอะไรโอเค